สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Namo-OK Channel นะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องอามาตรการลดค่าน้ำค่าไฟรอบล่าสุดให้กับเพื่อนๆฟังว่ามีรายละเอียดยังไงบ้าง สำหรับ มาตรการลดค่าน้ำค่าไฟในรอบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มาตรการลดค่าน้ำค่าไฟในรอบล่าสุดนั้นก็คือจะมีรายละเอียดดังนี้ก็คือในส่วนของค่าน้ำก็คือลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่า บ้านของเพื่อนๆมีค่าน้ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทก็ลดไปสิบบาทก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจ่ายแค่เก้าสิบบาทก็ประมาณนี้ค่าค่าน้ำก็คำนวณง่ายๆเลยแล้วก็ค่าน้ำก็จะลดให้สองเดือนก็คือได้แก่เดือนสิงหาแล้วก็เดือนกันยาหกสี่ แต่ว่าในส่วนของค่าไฟก็จะลดสองเดือนเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นลดในรอบบิลของเดือนกรกฎาคมแล้วก็สิงหาหกสี่ แต่ทีนี้ในส่วนของการคำนวณค่าไฟก็จะมีรายละเอียดเยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวมีรายละเอียดยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังดังนี้ก็คือ บ้านที่อยู่อาศัยที่ใช้ไฟไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือนให้ใช้ฟรี เก้าสิบหน่วยแรก ส่วนบ้านที่อยู่อาศัยที่ใช้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือนก็จะมีรายละเอียดให้คำนวณดังนี้ก็คือ หนึ่ง ใช้น้อยกว่าหรือเท่ากับค่าไฟของเดือนกุมภาพันธ์หกสี่ ให้คิดตามหน่วยใช้จริงนั่นก็คือ มาตรการลดค่าไฟรอบนี้ใช้เดือนกุมภาเป็นเดือนฐาน หมายถึงว่า ถ้าใช้ น้อยกว่าหรือเท่ากับเดือนกุมภา ให้คิดหน่วยตามจริง สมมติว่าเดือนกุมภา ใช้ไฟอยู่อยู่ที่หนึ่งร้อยหน่วย ถ้ามารอบบิลเดือนกรกฎาใช้ไฟไป เก้าสิบหน่วย ก็ให้คิด ให้จ่ายค่าไฟแค่เก้าสิบหน่วย เพราะว่ามันไม่เกินเดือนฐานก็คือเดือนกุมภา แต่ถ้า ใช้ไฟมากกว่าเดือนกุมภาแต่ว่าไม่เกินห้าร้อยหน่วย มากกว่าเดือนกุมภาแต่ว่าไม่เกินห้าร้อยหน่วย ให้คิดค่าไฟเท่ากับเดือนกุมภา สมมติว่า ค่าไฟเดือนกุมภาอยู่ที่หนึ่งร้อยหน่วย แต่พอมาเดือนกรกฎาใช้ไปสามร้อยหน่วย ก็ ให้จ่ายค่าไฟแค่หนึ่งร้อยหน่วยเท่าเดือนกุมภา ต่อไปคือกรณีที่ ใช้ไฟเกินห้าร้อยหน่วยก็คือตั้งแต่ห้าร้อยหนึ่งหน่วยถึง หนึ่งพัน หน่วย ก็จะมีเกณฑ์การคำนวณค่าไฟก็คือ ให้คิด ค่าไฟ เท่ากับเดือนกุมภา ก็คือสมมติว่าเดือนกุมภา เราใช้ไฟหนึ่งร้อยหน่วยแต่มาเดือนกรกฎา เราใช้ไฟอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบหน่วย นั่นก็คือจะเท่ากับว่า เราก็เอาหนึ่งร้อยหน่วยของเดือนกุมภาตั้งไว้ก่อน ก็คือเท่ากับ ห้าร้อยสิบหน่วยลบหนึ่งร้อยเหลือสี่ร้อยสิบหน่วย ทีนี้ ในส่วนของ สี่ร้อยสิบหน่วยที่เกินที่เกินจากเดือนกุมภามา เขาให้คิดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง นั่นก็คือสี่ร้อยสิบหารสองก็จะเท่ากับสองร้อยห้า ก็จะเท่ากับว่าเราต้องจ่ายค่าไฟในเดือนกรกฎาคมเท่ากับ หนึ่งร้อยหน่วยบวกกับสองร้อยห้าหน่วย รวมเป็นสามร้อยห้าหน่วยที่เราต้องจ่ายในเดือนกรกฎาคม แล้วก็ต่อไปเป็นกรณีที่ใช้ไฟมากกว่า หนึ่งพัน หน่วย ก็ให้เอาเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนฐานเหมือนเดิมก็คือ สมมติเดือนกุมภาพันธ์เราใช้ไฟหนึ่งร้อยหน่วย แต่พอมากรกฎาคมเราใช้ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย หน่วย ก็เอา หนึ่งพัน ลบหนึ่งร้อย ของเดือนฐานออกก็คือ หนึ่งพัน ลบหนึ่งร้อย ก็จะเหลือ หนึ่งพัน ไม่ใช่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลบหนึ่งร้อย ก็จะเหลือ หนึ่งพัน ทีนี้ในส่วนของ หนึ่งพัน ที่มันเกินมาจากเดือนฐาน เขาให้คิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่า หนึ่งพัน คูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เจ็ดร้อย ก็จะเท่ากับว่า เราต้องจ่ายค่าไฟในเดือนกรกฎาคมจำนวน แปดร้อย หน่วย แล้วก็ต่อไปจะเป็นกิจการขนาดเล็ก ให้ใช้ไฟฟรี หนึ่งร้อย หน่วยแรก หนึ่งร้อย หน่วยแรก ต่อไปก็คิดตามจริง ต่อไปเป็นกิจการขนาดกลางขนาดใหญ่ เฉพาะอย่าง องค์กรไม่แสวงกำไร และการสูบน้ำเพื่อการเกษตร ให้ยกเว้นค่าไฟขั้นต่ำ จนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ ก็คือไม่ต้องจ่ายค่าไฟขั้นต่ำไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ สำหรับมาตรการการลดค่าน้ำค่าไฟรอบล่าสุดก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหน อาจจะฟังแล้วงงยังไม่เข้าใจ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ว่า แต่ละบ้านมีค่าไฟเท่าไหร่อยากให้ช่วยคำนวณ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวจะช่วย คำนวณว่าจะได้จ่ายค่าไฟ ประมาณกันเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อ รับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ